เขาลือว่ามีบิ๊กมุสลิมคนหนึ่ง เป็นแม่งาน เป็นเจ้าภาพเป็นตัวหลักเราน่าจะไปถามเรื่องนี้กับใครดีครับระหว่างนายเด่นโตมีนา นายอารีเพนอุตรสิน นายวันนอ นายกมลศักดิ์เราจะไปถามบิ๊กมุสลิมคนไหนดีครับเรื่องนี้ว่ารู้เรื่องนี้ไหมใครเป็นเจ้าภาพผมแนะนำว่า เรื่องนี้ไปถามเด่นโตมีนา ไปถามเด่นโตมีนาดีกว่าว่ารู้เรื่องนี้ไหมระแคะระคายเรื่องนี้ไหมคุณเด่นโตมีนา ก็เหมือนที่ผมเคยถามว่าพี่พงษ์พันธ์จันเล็กประธานสมาพันธ์ชาวพุทธชายแดนใต้คนก่อนที่เข้าโรงพยาบาลยะลาและอยู่ดีๆก็เสียชีวิตแล้วบอกว่าเป็นสาเหตุโรคปัจจุบันน่ะ แต่ที่ผมรู้มาเนี่ยไม่ใช่เป็นโรคปัจจุบันแต่โดนของและผมก็เลยถามเด่นโตมีนาว่าเด่นโตมีนารู้เรื่องการตายของคุณ พงษ์พันธ์จันเล็กไหมเพราะว่าคุณพงษ์พันธ์จันเล็กเดินสายกับอปปสเนี่ย แกก็ชูรูปฮายีสุหลง บอกว่านี่แหละ เป็นแกนนำในการแบ่งแยกดินแดนเสนอข้อเรียกร้องเจ็ดข้อ และสุดท้ายก็โดนอุ้ม แกก็เดินสายกับอปปสแกก็พูดเรื่องเด่นอายีสุหลงเนี่ยแล้วอายีสุหลงคือใครอ่ะก็คือพ่อของเด่นโตมีนา ปู่ของเพชรดาวโตมีนา ฮายีสุหลงนี่แหละเป็นคนนำตำราของเชคดาวูด ที่เขียนปลุกปั่นเยาวชนให้ทวงคืนแผ่นดินมาลายูเนี่ยจากสยามเนี่ยก็เชคดาวูดนี่แหละ ทีนี้ฮายีสุหลงก็เอาตำราเชคดาวูดนี่แหละมาใช้ในโรงเรียนปอเนาะแล้วทำให้ เกิดการคลั่งเกิดการล้างสมอง นั่นคือฮายีสุหลง ทีนี้พี่พงษ์พันธ์เอารูปฮายีสุหลงเที่ยวเดินสายกับอปปส วันหนึ่งแกก็โดนของผมก็ถามคุณเด่นโตมีนาแหละว่าคุณรู้เรื่องนี้ไหม วันนี้ก็ต้องถามเด่นโตมีนาอีกแล้ว เด่นโตมีนาคือใครครับ เด่นโตมีนา เพชรดาวโตมีนาลูกสาว อยู่พรรคภูมิใจแขก เด่นโตมีนานี่อดีตน่าจะเป็นประธานกรรมาธิการศาสนานะครับ และตำแหน่งก็ลองไปค้นดูอายุมากแล้วครับวันก่อนเพิ่งมีข่าวขึ้นมากราบพ่อใหญ่จิ๋วอยู่ ขึ้นมาหาพ่อใหญ่จิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้ออกพรบ บริหารกิจการอิสลามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เป็นผู้ให้กำเนิดทหารลานนะครับพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยเด่นโตมีนาก็ขึ้นมาอยู่ เด่นโตมีนามีพ่อชื่อฮายีสุหลง เป็นผู้เสนอแบ่งแยกดินแดนเจ็ดข้อและโดนอุ้มหายมีพี่ชายคือนายฮามีนฮายินโตมีนาก็เป็นแกนนำของโจร บี อาร์ เอ็น และตอนนี้ก็ตายไปแล้วนี่ครับลูกสาวอีกคนชื่อเพชรดาวโตมีนา เนี่ยเรื่องนี้เราก็ต้องไปถามคุณเด่นโตมีนาครับว่ารู้เรื่องนี้ไหม ทราบเรื่องหรือเปล่าที่มีการขนมุสลิม ต่างด้าวขนอาเจกเข้ามาเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่า ต้องถามเด่นครับแนะนำให้ไปถามคุณเด่นโตมีนาว่าเรื่องการขนมุสลิมอาเจกขนอาวุธเข้ามาเนี่ยวางแผนเข้ามาเป็นหมื่นเนี่ยนี่ข่าวนี้ข่าวด่วนล่าสุดเลยต้องไปถามเด่นโตมีนาครับผมยืนยันเรื่องนี้ต้องถามเด่นโตมีนาว่ารู้เรื่องไหมเนี่ย คุณอยู่ปัตตานีเนี่ย รู้เรื่องการขนมุสลิมอาเจกเข้ามาหรือเปล่า รู้เรื่องการขนอาวุธเข้ามาหรือเปล่าแล้วขนเข้ามาทำไม ขนมาเพื่อก่อเหตุอะไร ขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันโพสต์นะครับถามเรื่องนี้ แล้วก็แจ้งไปที่ฝ่ายความมั่นคงใครมีพี่น้องเป็นทหารเพื่อนเป็นทหารอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้รีบแจ้งข่าวนี้เลยนี่ครับดักคอมันก่อนที่มันจะขนมาได้ก่อนที่มันจะขนเข้ามาเยอะ แล้วมันขนมาเนี่ยคิดว่ามันจะมาเล่นสงกรานต์ไหมครับคิดว่ามันจะเอามาลอยกระทงเหรอคิดว่ามันจะเอามาเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนให้อบอุ่นเหรอหรือมันจะมาก่อเหตุไอ้อาเจกนี่เป็นพวกหัวรุนแรง เพราะฉะนั้นนี่ครับท่านผู้ชมครับคืนนี้เราพูดกันเรื่องนี้ ไม่เสียทีที่รอฟังหรอกครับเรื่องใหญ่มาก สิ่งที่อปพสทำเนี่ยเนี่ยมันถึงโกรธมันถึงเกลียดไงครับเพราะว่า เรามีแหล่งข่าวขั้นเทพเรามาดักคอเรามาเปิดโปงเรามาแฉ มันไม่โกรธไม่เกลียดหรอครับมันไม่อกแตกตายเลยครับท่านผู้ชมครับ ถามนายเด่นต้องมีนานะครับอย่าไปถามคนอื่น